วันนี้ผมมาซื้อลูกพันธุ์ปลานะครับผมนี่ มีปลานิลปลาในปลาสลิดนะครับ แล้วก็ปลาอะไรอ่ะ ผมก็มา ซื้อนะฮะก็จะมี ปลาจีนแบนนี่แหละปลานวลจันทร์แหละมันเป็นกินพืชนะ นะครับ ปลาสลิดนะผมซื้อปลากินพืชก่อนแล้วก็ปลาทับทิมเนาะ นะครับนี่บ่อเขาเยอะแล้วนี่ผมอยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะ นะครับเนี่ย เพาะพันธุ์ปลาสาขาสอง นี่ พิกัดเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ให้ให้แล้วกันนะครับผมนะครับ ปลาก็ตกตัวหนึ่งหนึ่งบาทบาทห้าสิบนะครับไม่เกินสองบาทเนาะ ลูกปลาไซส์ประมาณนี้ อ่านี่ก็จะเป็นถุงละร้อยตัวนะครับที่เขาใส่ให้นะ นี่ครับ ถุงละร้อยตัว นี่ปลาทับทิม ปลาใน ปลาสลิด ตัวน้อยๆกันเลยนะครับ โอเคอันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย อ่าปลานวลจันทร์ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
น่าจะเป็นนวลจันทร์ โอเคครับหลังจากที่ผมได้พันปลามาแล้วเนาะ ผมจะมาดูก่อนนะมันมีปลาอะไรบ้างเนาะ มีปลาทับทิมนะ นะครับตัวละบาท บาทยี่สิบตังค์นะครับปลาสลิดตัวบาทยี่สิบตังค์ร้อยตัวเนาะเขาบังคับเนาะผมซื้อห้าสิบตัวเขาไม่ขายนะ นะครับมีปลาในนะ ตัวละบาทร้อยหนึ่งร้อยนะครับผม ปลากดเหลืองเนาะ ตัวละบาทห้าสิบนะครับปลานวลจันทร์ นะตัวตัวละ เอ่อสามสิบตังค์เนาะ นะครับ แล้วเขาสายสามร้อยเนี่ยเขาบังคับสามร้อยนะปลานวลปลานวลกับปลาจีนอะนะครับ ปลานวลจันทร์กับปลาเขาเรียก ปลาปลาจีนอ่าเขาเรียกปลาจีนนะนะครับอย่างละอย่างละสามร้อยตัวละสามสิบตังค์เนาะก็รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะ ผมก็มีงบน้อยผมก็จะซื้อประมาณนี้ครับค่อยๆซื้อทยอยใส่ทีนี้ผมจะให้ดูก่อนว่าปลาผมที่ ที่เอามาเลี้ยงชุดแรกอ่ะเป็นปลานิลเนาะ นะครับตอนเนี้ย อ่ะผมเนี่ยเพื่อนอาจจะเห็นเนาะ เนี่ย นางก็เริ่มรู้จักรู้จักมาขอกินแล้วนะตอนนี้ได้สี่สิบห้าวันนะ อันนี้ปลากระโห้นะเพื่อนตัวสามบาทเนี่ย เพื่อนเห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียวนะ นะครับแต่เขาบอกมันโตเร็วตั้งกล้องนี้ ทำเหมือนเดิมเพื่อน กดไปในน้ำ แล้วให้มันออก ให้น้ำให้น้ำเข้าไปในถุงแล้วให้ปลามันว่ายออกมาเองนะ นะครับให้มันค่อยๆว่ายออกมาเอง แล้วแต่มันแหละ อันนี้เป็นปลาคาร์ฟผมอยากได้ไว้ในบ่อสวยๆขอซื้อสองตัวเขาไม่ขายนะเขาบังคับขายผมเออ บังคับผมขายสิบตัว ตัวสิบห้าบาท อ่ะให้เพื่อนดู ผมชอบสีขาวนะ เนี่ยเขาบังคับขายผมตัวสิบห้าบาท คือหมายถึงว่าผมจะซื้อสองตัวเขาไม่ขาย นี่ เขาบอกต้องขายสิบตัวขั้นต่ำ ผมก็อ่ะสิบตัวก็สิบตัวก็ไม่เป็นไร ทำไมผมถึงแบบเออทำไม ซื้อน้อยอะไรเงี้ยผมผมเงินน้อยนะบอก นะครับ ทำเกษตรไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะแล้วนะฮะค่อยๆทำนะครับ มีเงินรายได้เข้ามานิดนึงก็ก็ทยอยซื้อเพิ่มเอานะครับผม อ่ะผมทำเหมือนเดิม นะครับ ให้สองน้ำ ให้น้ำในบ่อเก่าเจอกับน้ำน้ำในถุงเดี๋ยวมันจะว่ายออกมาเองนะครับผม เดี๋ยวมันไหวมันก็ว่ายออกมาเองถ้ามันยังไม่ไหวมันก็ยังไม่ออกจากถุงนะครับ นี่ปลาเพี้ย เพื่อนเพื่อนดูปลาเพี้ย ปลาเพี้ยตัวสามบาทเพื่อน อ่ะให้เพื่อนไปดูปลาเพี้ย นี่ อ๋อ โทษทีไม่ใช่ปลาเพี้ยอันนี้มันเป็นปลานี่โทษขอโทษปลาสลิดปลาสลิด ปลาสลิดอันนี้บังคับซื้อร้อยตัวนะ ปลาสลิดตัวละบาทห้าสิบนะครับแข็งแรง นี่เพื่อนปลากระโห้ เพื่อนดูตัวตะกระเปียกนึง เห็นไหม ตัวเล็กแต่แข็งแรงนะ นะครับ อันนี้ผมซื้อมาสามสิบตัวเหมือนกันตัวละสามบาทนะครับผม เหมือนเดิม ปลากาย เนี่ยทอดมันปลากายที่เขาชอบกินกันนี่เป็นปลากายนะเพื่อนผมจะแกะถุงปลากายอ่ะ นี่เป็นปลากายที่เขาชอบกินกันนะเพื่อนนะ โอ้ เสียเวลานิดนึง เสียเวลานิดนึงแต่ให้เพื่อนดูจริงว่าเอ้ยเราทำ เราทำจริงนะ เนี่ยเพื่อนปลากายตัวละเจ็ดบาทเพื่อนเนี่ยแต่ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่นะเห็นไหม เออปลากายเนี่ย ไซส์ใหญ่ แต่วันนี้ผมดูหม่อมหม่อมถนัดแดกอะในคลิปเขาเขาบอกว่าปลากระโห้เนื้ออร่อยสุด แต่ผมเคยกินปลากายผมก็ชอบนะ นะมันแล้วแต่คนเนาะ แต่เขาบอกกระโห้อร่อยก็อร่อยแต่บอกกระโห้หนังมันอร่อยสุดผมก็เลยเอากระโห้มาปลูกเอ้ยไม่ใช่เอามาปลูก เอากระโห้มาเลี้ยงด้วยนะครับ จะดูที่อร่อยจริงเปล่า อ่ะเอาไว้เหมือนเดิม นับ นี่ปลายี่สก โอ้ยแม่หลวง นี่ฮะ นี่ หน้าตาปลายี่สกโอ้ยต้นหญ้า นี่ นะฮะปลายี่สกนะเพื่อน นะครับอันนี้ร้อยตัวแต่ไม่รู้เขาใส่ให้ถึงป่ะนะผมว่าถึงแหละ นะครับขาดก็นิดหน่อย เกินก็คงนิดหน่อยนะครับผมมีขาดมีเกินบ้างแหละนะครับ ปลายี่สกนะครับผม โอเค มาปุ๊บแล้วก็จะให้เพื่อนดูว่าโอเคเนี่ยวิธีของผมนะก็คือ ผมจะให้ค่อยปลาเนี่ย มันจะ ระหว่างน้ำที่ผมตักมาในบ่อใส่ไว้ใช่ไหมกับน้ำที่ในถุงเนี่ย เหมือนปลาพอมันเริ่มจะปรับตัวได้มันจะว่ายออกมาเองนะครับเนี่ยอย่างไอ้ถุงเนี่ย เนี่ยมันไม่ยอมออกเลยนะเมื่อกี้ผมดันมันไม่ยอมออกเลยมันหนีแบบหนีเข้าถุงเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย มันเหมือนมันยังปรับตัวไม่ค่อยได้เนี่ย อ่ะเนี่ยถ้ามันปรับตัวได้มันจะออกมาไหมมันจะว่ายกลับเข้าไป <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวอย่างนี้เพื่อนเดี๋ยวอีก ผมเอาไว้สักยี่สิบนาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมา เทลงไปในบ่อนะครับ นี่ผมให้ดูปลานี่ก่อนนี่ มันก็ว่ายมาขออาหารผมเรื่อยนะ นะครับปลานิลนะที่ผมเอามาจาก นู่นตอนผมเลี้ยงตัวห้าสิบตังค์นะตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกอะเนี่ยเพื่อนดูตอนนี้ดิ เดี๋ยวเพื่อนดูอีกที เนี่ยมาคอยขออาหารแล้วเนี่ย ดู น่าเชื่อนะสี่สิบห้าวันเนาะ จากตัวนิดเดียวเนี่ยตัวเท่ากับแบบ ในถุงที่ผมแกะนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวผมต้องให้เขากินเยอะหน่อยเดี๋ยวผมปล่อยลูกปลาไปแล้วเดี๋ยวมันจะกัดกัน นะครับ มันกัดกันแน่เลย ต้องให้กินให้อิ่มก่อนนะครับ โอเคถือว่าปล่อยปลากันนะเพื่อน ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยนะ มีอะไรดีๆก็มาแชร์กันนะครับไม่ใช่เอาแบบ ที่ประสบความสำเร็จมาคุยกันนะ จริงๆแล้วมันควรจะเอาสิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จมาคุยกัน มันได้รู้ว่าปัญหายังไงแล้วเราทำ แบบเนี้ยมันเป็นยังไงคือผมไม่ได้ทำขายผมบอกก่อนนะของผมเนี่ยมันเป็นแบบ ทำกินเพื่อความอยู่รอดเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกษียณไปอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วล่ะมันก็ แค่ แค่มีกินเพื่อประทังชีวิตแค่นั้นเองนะครับ นะฮะตอนนี้มีกำลังทำได้ก็ก็ทำไปเถอะ นะครับทุกวันนี้ก็ปวดหัวอีกแล้วนะครับเพราะ ถ้าเจ้านายเร่งบ้างอะไรบ้างก็ ก็ปวดหัวนะทำไม่ทันเนาะทำไม่ได้ดั่งใจเขาหรอกนะครับ เขาอยากจะบีบเราออกวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าเราทำงานบริษัทเนาะ นะครับทำงานไม่ได้ตามเป้าตัวเลขเขาอะมันมันก็ลำบากนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผม มาดู มาดูกันว่า จะปล่อยปลาตอนไหนเนาะ ครับตอนนี้ก็ ครบ สามสิบนาทีแล้วนะ ผมก็จะทำการ ปล่อย ปลาทั้งหมด เก้าสายพันธุ์ของผมเนาะ นะครับ ก็จะมีปลาทับทิม ปลา อืมความจำสั้นเนาะ <laughs> ปลา ปลาอะไรอ่ะ อ่า โอ้ย ทำไมความจำสั้นงี้นะ แต่ถึงตอนนั้นเรามีกินเราไม่รู้จะกินมันลงหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีอ่ะ เราอดอ่ะเราก็ต้องกินมันอ่ะนะ อืม ออกมาสิลูก โอเค เป็นอันเรียบร้อยผมจะเทแล้วนะครับ จะทำการเทละ ดูปลาวิ่งมารอเต็มเลยแต่ผมต้อง ให้อาหารปลาทิ้งก่อน มันจะได้มันมารุมตอดกินพวกปลาเล็กๆนะฮะ เพราะบางทีมันอาจจะหวงถิ่นก็ได้เนาะผมก็ไม่รู้นะ นะครับ แต่ก็ให้กินจนไม่รู้กินไงนะ ขยันกินอย่างเร็วนี่กินเยอะเนี่ย กินจนกินไม่ไหวแล้วมั้งนะ โอเคอ่ะผมจะไปปล่อย <laughs> เหมือนล่อล่อเสือออกจากถ้ำเนาะ นะครับ โอเคจะทำยังไง ทำมันใกล้บ่อ อ่ะผมปล่อยนะครับผมไปพร้อมกันเลย อืม เดี๋ยวปล่อยทิ้งค้างค้างถังค้างถัง <laughs> ตักน้ำมาก่อน อึ๊บ โอ้ยไปเลยสิจ๊ะ ค้างทำไมอะจ๊ะเนี่ย อืม ไปเลยสิจ๊ะแม่โอ้โห ค้างทำไมล่ะจ๊ะ หืม ค้างทำไมล่ะ ไปเลย อืม ไปโพด เออ หมดสักที ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละเกลี้ยง เรียบร้อย ทำมือเดียวเนาะ อดห่วงถ่ายกล้องไม่ได้ กลัวไม่มีคลิปลง ก็ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ครับ ต่อไปนี้เราก็จะมีปลา นะฮะอยู่ในเนี้ยประมาณเก้าสายพันธุ์ถึงสิบสายพันธุ์เนาะ เดี๋ยวผมเจอสายพันธุ์แปลกๆผมจะมาปล่อยเรื่อยๆ พอน้ำกว้างถึงนู่นเนาะ ในเนี้ยปล่อยได้น่าจะประมาณ สองพัน ตัวแหละ นะครับนี่ผมปล่อยประมาณพัน พัน พันเจ็ดร้อยตัวแล้วนะครับผม นะ โอเค ลาเพื่อนไปณบัดนี้นะครับสวัสดีครับ